ถึงกันที่ข้อสิบแล้วนะคะ ข้อสิบนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนำสาร P แล้วก็ Q มาทำปฏิกิริยากันจนได้สาร R นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะสมสมการยังไม่ได้ดุล เขาบอกว่าเมื่อปฏิกิริยาสมบูรณ์ก็คือเมื่อจบปฏิกิริยาเนี่ยพบว่าสาร P เนี่ยถูกใช้ไปจนหมดอ่ะก็คืออันเนี้ยหมด ได้ของผสมก็คือจะเหลืออยู่สามตัวนะคะ จะเหลือ Q อ่ะเดี๋ยววงไว้ก่อน Q R แล้วก็ S นี่เหลือสามตัวนี้ Q R แล้วก็ S นะคะคำถามคือ ถ้าต้องการแยกสารผสมที่เหลือ ก็คือต้องการแยกไอ้เจ้าสามตัวเนี่ย ด้วยวิธีการกลั่น อ่ะ ต้องการแยกด้วยวิธีการกลั่น สารชนิดใดเนี่ยจะออกมาเป็นลำดับแรก สารชนิดใดจะออกมาเป็นลำดับสุดท้าย ให้เราตอบตามลำดับนะคะ หลักการของการกลั่นเนี่ย ก็คืออาศัยความแตกต่างของจุดเดือด อ่ะ อาศัยความต่างของจุดเดือด โดยที่จุดเดือดต่ำก็จะออกมาก่อน ดังนั้นเขาก็เลยถามว่าตัวไหนเนี่ยที่มีจุดเดือดต่ำสุด ก็คือออกมาลำดับแรก แล้วตัวไหนออกมาลำดับสุดท้ายก็คือมีจุดเดือดสูงสุดนั่นเอง ให้หนูตอบตามลำดับ หมายความว่าไอ้ช่องแรกเนี่ย สารตัวแรกต้องเป็นสารที่มีจุดเดือดต่ำ สารตัวที่สองต้องมีต้องเป็นสารที่มีจุดเดือดสูง ทีนี้เรามาดูซิเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือไอ้เจ้า P เนี่ยมันหมด เขาลองดูซิเราจะเห็นว่าเป็นการทำปฏิกิริยากันระหว่าง อ่ะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหม อ่ะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ทำปฏิกิริยากับไฮโดรคาร์บอนประเภทไหน แอลคีนที่มีคาร์บอนสี่ตัว ทำไมเขียนจำนวนคาร์บอน เพราะว่าโดยโดยทั่วไปเนี่ย นอกจากหมู่ฟังก์ชันจะมีผลต่อจุดเดือด จุดหลอมเหลวหรือสมบัติต่างๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะมีผลก็คือจำนวนคาร์บอน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจำนวนคาร์บอนเขาใกล้เคียงกันหรือเท่ากันเนี่ย เราสามารถพิจารณาแค่ เอ่อ หมู่ฟังก์ชันของเขาได้ อันนี้บอกว่า เอ่อ เป็น P ก็คือแอลกอฮอล์ ทำปฏิกิริยากับแอลคีน เกิดเป็น อันนี้มันเหมือนเป็น R O แล้วก็ R prime เพราะฉะนั้นมันคือ อีเทอร์ นึกออกปะ แล้วก็ อันนี้จะเห็นว่ามันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เป็นแอลคีน ที่เป็นห้าคาร์บอน อ่ะ แสดงว่าเรามีหน้าที่ที่จะ ดูซิว่า คิว อาร์ เอส เนี่ย อันไหน นะคะ คิว อาร์ เอส เนี่ย อันไหนที่จะมีจุดเดือดต่ำ อันไหนที่จะมีจุดเดือดสูงนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเรียงเนี่ย หนูจะเห็นว่าเจ้า อีเทอร์เนี่ย อ่ะ หนูเห็น อีเทอร์ป่ะ อีเทอร์เนี่ย คุณสม เอ่อ สมบัติของเขาเนี่ย หนูจะเห็นว่าเขาเป็น เป็นสารที่มันมีขั้วนะคะ เวลาที่เราจะดูจุดเดือดเนี่ย ถ้าจุดเดือด เอ่อ ถ้าเกิดมีความแข็งแรงของพันธะมาก จุดเดือดก็จะสูง และอันนี้เป็นมีขั้ว มีขั้วเนี่ย แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ย เราเรียกว่าเป็นแรงไดโพลไดโพล ก็คือใช้ยึดสารที่มีขั้วเข้าด้วยกัน ดังนั้นหากหนูจะเรียงจุดเดือด หากหนูจะเรียงจุดเดือด สมมติพี่บอกว่าพี่เรียงจากมากไปน้อย อ่ะ พี่เรียงจากมาก ไปน้อย หนูมีสารอยู่สามตัวที่จะพิจารณา ก็คือเป็นอีเทอร์ เป็นแอลเคนที่มีคาร์บอนสี่ตัว และมีสมบัติเป็นโซ่กิ่ง รู้จักไหม รู้จักโซ่กิ่งไหม รู้จักโซ่กิ่งไหม เนี่ย ก็คือมีตรงเนี้ย ส่วนอันนี้ ซี ห้า เป็นแอลคีน แต่ว่าเป็นโซ่อะไร เป็นโซ่ตรง หากเราเรียงจุดเดือดน่ะ เราจะเห็นว่า เจ้าอีเทอร์ ตรงเนี้ยจะมีจุดเดือดสูงที่สุด ด้วยความที่เขามีขั้วด้วย อ่ะ รองลงมาก็เป็นแอลคีน โซ่ไหน แอลคีนโซ่ไหน แอลคีนโซ่ตรง อ่ะ และ อันที่จุดเดือดต่ำสุดจะเป็นแอลคีนโซ่กิ่ง ซึ่งตรงนี้หนูก็เรียง ผ่านไหม ซึ่งตรงนี้หนูก็เรียง อันนี้เป็นโซ่ กิ่ง อันไหนคือ L เอ้ย อันไหนคือ อีเทอร์ R ใช่ไหม R เป็น อีเทอร์ นะคะ รองลงมาก็คือ แอลคีนโซ่ตรงก็คือ S นะคะ และสุดท้าย สุดท้ายก็คืออะไร Q ใช่ไหม เป็นแอลคีนโซ่กิ่งจุดเดือดต่ำสุด แต่เขาอยากจะตอบแค่จุดเดือดสูงสุดกับต่ำสุดดูดูนะ เขาเอาต่ำสุดขึ้นก่อนนะลูก เพราะฉะนั้นหนูต้องเอาอะไรขึ้นก่อน ต้องเอา Q ขึ้นก่อนนะคะ หนูก็ตัด choice เลย ตัดเลย อ่ะ ถ้าหนูจะเห็นมีสาร P งอกมาตัวหนึ่ง มันจะตอบ P ไม่ได้ค่ะ หนูจะตอบ P ไม่ได้เพราะอะไรคะ เพราะ P มันหมดไงลูก ใช่ป่ะ หรือถ้าหนูมองในเรื่องของ เอ่อ ปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ย เราเรียก P ว่าเป็นอะไร สารกำหนดปริมาณ ใช่ป่ะ หรือ limiting agent สารกำหนดปริมาณ ถึงแม้ว่าจริงๆ ถ้าหนูดูนะ P เนี่ยเขามีพันธะไฮโดรเจน ซึ่งเราบอกว่ามันเป็นพันธะที่มันแข็งแรงใช่ป่ะ มีจุดเดือดจริงๆแล้วเนี่ย มันสูงสุด แต่ว่าอะไร แต่ว่ามันหมดลูก โอเคไหม หนูดูโจทย์นะคะ หนูอ่านโจทย์ดีๆนะ P เนี่ยเขาเขาหมดไง เนี่ย ดังนั้นมันจะเอามากลั่นออกมาเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าเขาบอกว่า P ใช้จนหมดได้ของผสมเป็น คิว อาร์ เอส นะคะ แล้วเอาของผสมเนี่ย ของผสมก็คือ Q R แล้วก็ S เอามาแยก ดังนั้นจะมามี P อ่ะไม่ได้นะคะ ข้อนี้มันก็เลยต้องตอบข้อที่หนึ่ง โอเคป่ะ อ่ะ ข้อต่อมาข้อที่สิบเอ็ดนะคะ บอกว่าสารสองชนิดเนี่ยนะคะ เป็นสารให้กลิ่นหอม อ่า พบได้ในน้ำมันหอมระเหยของดอกไม้ ให้เราพิจารณาข้อความต่อไปนี้เหมือนเดิมนะ หนูดูนะ เขาถามข้อที่ถูกนะคะ วงเอาไว้นะ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ค่ะ อ่า หนูมองออกไหม หนูมองออกไหม อันเนี้ยเห็นปะ C double bond O แล้วมี โอ เอช อันนี้เป็นสารประกอบประเภทอะไร ใครรู้บ้าง อ่า เราเรียกสารประกอบประเภทนี้ว่า คาร์บอกซิลิก โอเคป่ะ เราเรียกอันนี้ว่าเป็นคาร์บอกซิลิก อ่ะ <coughs> อุ้ย ขอโทษค่ะ พี่เพิ่งหายป่วย จริงๆหาย เออ ถ้าใครติดตามจะเห็นว่าพี่หายไปพักนึง คือพี่ไม่สบาย อ่ะ อันนี้เป็น A เป็นคาร์บอกซิลิกนะคะ เวลาอ่านชื่อก็ต้องอ่านตามคาร์บอกซิลิกเนาะ แล้วก็ B B เป็นสารประเภทไหนลูก หนูเห็นปะ R C O O R prime เป็น S เป็นเอสเทอร์นะคะ อ่า อันนี้เป็นเอสเทอร์ นี่เลย ก็คือหมู่ฟังก์ชันเอ่อแต่ละแต่ละชนิดอะค่ะเขาก็จะมีวิธีการอ่านนะคะ มีปฏิกิริยานะคะ ที่มันต่างกันเนาะอ่ะเราดูนะคะ เขาบอกอ่านชื่อสาร A สาร A เป็นคาร์บอกซิลิกใช่ไหม ลงท้ายเนี่ย เวลาลงท้ายมันต้องลงท้ายด้วย โอ อี อ่ะ อันนี้ติ๊กถูก ติ๊กถูก ข้อย่อยข้อหนึ่งยังไม่ใช่ถูกทั้งหมดมาดูกันนะ เขาอ่านชื่อว่าสามเมทิล สามเมทิลหมายความว่ามีหมู่เมทิลเป็นหมู่แทนที่ อยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่สามจริงไหม ก็คือเจ้าคาร์บอกเนี่ย เราจะต้อง fix ให้คาร์บอนตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็นคาร์บอนิลก็คือ ซี โอ โอ เป็นคาร์บอนตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม และตัวที่สี่ ตัวที่สามเนี่ยเขามีเมทิลอยู่จริงไหม อันนี้จริงติ๊กถูกนะคะ เป็นบิวตะนะคะ บิวตะก็คือบิวทิล มีคาร์บอนกี่ตัว สี่ตัวนะคะ บิวตะ บิวทิล มีคาร์บอนสี่ตัว ก็คือมีคาร์บอนสี่ตัวนะคะ มีหมู่แทนที่อยู่ตรงนี้สาม เอ่อ อยู่ตำแหน่งคาร์บอนที่สามเนี่ย หมู่แทนที่ชื่อว่าเมทิล เพราะฉะนั้นข้อกอไก่เนี่ยเขาถูก อ่ะ ฉะนั้นที่ตัดเลย นี่ ใช่ไหม กอไก่เนี่ยถูก ขอไข่บอกว่าสาร A หนึ่ง โมเลกุลมีไฮโดรเจนทั้งหมด สิบ อะตอมจริงปะ หนูก็ดูนะคะ ตรงเนี้ยที่เราเว้นเอาไว้เนี่ย ตรงนี้คือคาร์บอนใช่ปะ คาร์บอนหนึ่งตัวเนี่ยเขาเกิดพันธะเกิดได้สี่แขนนะคะ ในเมื่อตรงนี้เขาไปจับกับคาร์บอนอีกตัวหนึ่งแล้วหนึ่งแขน ก็จะเหลือสามแขนเป็นไฮโดรเจน อ่ะ ตรงนี้สามนะคะ ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เราก็ใส่ไปให้ครบ ตรงนี้คาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งครบแล้วนะคะ หนูก็นับนะคะ คาร์บอนที่หนูใส่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถูกปะ ถูก ขอไข่ถูก อ่ะ ขอไข่ต้องถูก ต้องมีขอไข่อยู่ด้วย แต่หนูก็ต้องมาดูคอควายเนาะ เขาบอกว่าสาร B เนี่ย สาร B มีชื่อว่าเอทิลเพนตาโนเอต จริงไหม อ่ะ เนื่องจากว่าสำหรับไอ้เจ้า เอสเทอร์ อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นหมู่ เป็น เป็นสารประกอบประเภท เอสเทอร์ อืม เป็นสารประกอบประเภทเอสเทอร์ เขาจะมีเหมือนมีสองส่วน มีส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์ เนี่ย ส่วนเนี้ย เราเรียกส่วนเนี้ย ฝั่งเนี้ยนะคะ ว่าเป็นส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์ นะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งที่เป็น เอ่อ คาร์บอกซิลิก เราเห็นปะ เนี่ย เจ้าฝั่งเนี้ย อ่ะ ก็คือ ฝั่งนี้เขาก็เป็นคาร์บอกซิลิกใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวนะ ฝั่งเขียวเนี่ยเป็นคาร์บอกซิลิก ซึ่งหนูก็จะเห็นว่าเขาก็จะเหมือนมีเป็นสองฝั่ง แล้วก็คือ ประกอบกันนะคะ เพื่อที่จะเกิดเป็นเอ่อเอสเทอร์ นะคะ เสร็จแล้ว เวลาแต่ว่าเวลาเราอ่านชื่อ เวลาเราอ่านชื่อ หนูจะต้องอ่านฝั่งที่เป็นแอลกอฮอล์ก่อน ก็คือฝั่งที่อันที่อยู่ฝั่งเดียวกับออกซิเจนนะคะ หนูก็ดูฝั่งแอลกอฮอล์เนี่ยเขามีคาร์บอนกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอมีคาร์บอนห้าตัว อ่า คาร์บอนห้าตัวก็คือเป็นอะไร เพนทิล อ่ะ เพนทิล จริงๆ ถ้าใครแอบเห็น choice แล้วจะเห็นแล้วแหละจะเห็นแล้วแหละว่ามันผิดนะคะ ฝั่งคาร์บอกเนี่ย เขามีคาร์บอนกี่ตัว ฝั่งคาร์บอกมีหนึ่งมีสอง มีสองตัวคือเอทิลนะคะ เอทิล แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นเอสเทอร์เราก็เลยต้องเป็นเติม โอ เอช ไปก็เป็นเอทา โน เอต ฉะนั้นชื่อเต็มๆตรงเนี้ยเขาคือ เพนทิลเอทาโนเอตซึ่งอันเนี้ยหนูจะเห็นว่าเหมือนเขาอ่าน สลับกันอยู่เห็นปะ เห็นปะเออ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคอควายเนี่ยผิดนะคะสำหรับเพนทิลเอทานโอเอตเนี่ยไอ้เจ้าเอทานโอเอตเนี่ยบางทีเราก็จะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ถ้าเราคุ้นๆ ก็คือมันจะเป็นอะซิเตต นะคะ ก็คือจริงๆ ถ้าฝั่งคาร์บอกแค่ตรงเนี้ยมันคือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช นะคะกรดอะซิติกใช่ปะเพราะฉะนั้นมันมันก็ไม่ผิดถ้าเราจะอ่านว่าเป็นเพนทิล นะคะอะซิเตต อ่าแต่หนูจะไปอ่านเอทิลเพนตะเพนทาโนเอตอันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อคอควายเนี่ยผิด พอคอควายผิดหนูก็จะต้องตอบข้อกอไก่และขอไข่เท่านั้นนะ